แต่ใช่พี่โตปะวะน่ะ
เออเต็มเฟซไปหมดเลยเนี่ย
ใครมาวะ
น้องสาวฉันเองเธอบอกว่าวันนี้เธอจะไม่อยู่บ้าน
ขอโทษทีนะ
ว่าไงน้องสาว
ไงแค่พี่
เฮ้
ทำไมพี่เปิดประตูนานจังคะเนี่ย
พี่กำลังดูพี่โตอยู่อะ
ระวังพี่โตถูกใจตู่พี่นะ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ อ้อน้องจำแอนวาเพื่อนพี่ได้ไหม
กูเข้มกูเข้ม
เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลย
อ๋อว่าไง เฮ้ยนี่ผมเอง
โอ้พระเจ้า ว้าวคุณดูดีจังเลยอ่ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วคุณก็ดูดีนะ
เสียงมึงเป็นไรเนี่ย
ขอโทษนะเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อน
ได้เลยจ้า
เฮ้ยว่าไง คือตอนนี้ฉันอยู่บ้านอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อขอบใจ
เฮ้ย นี่นายกำลังทำอะไร
อะไรฉันทำอะไรเหรอ
ทำไมต้องแต่งหล่อด้วยวะเนี่ยถามจริง นายฉีดน้ำหอมตอนไหนเนี่ย
ก็นั่นน้องกูนะเว้ย
จ้าเข้าใจแล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่นายคิด
แปลว่าฉันก็มีเดทเหมือนกันวันนี้ก็เลยต้องเตรียมตัวไว้ก่อนไงแกคิดว่าฉันโง่หรือไงวะ
นี่แกคิดมากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยฮะเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย
ไว้คุยกันนะบาย
ไม่รู้สิว่าฉันว่ามันดูแปลกๆ
แล้วพวกพี่ทำอะไรกัน
ก็ เราว่าจะดูทีวีไม่มีการม่อน้องเพื่อน
อุ๊บโอเคเดี๋ยวฉันเก็บเอง
ให้พี่เก็บดีกว่า
ไม่เดี๋ยวฉันเก็บเอง เดี๋ยวฉันเก็บเองฉันเป็นคนทำตกนี่
<laughs> โอเคค่ะ
ดูมันทำเนี่ยท่านี้กูได้จากพี่โตเลยนะ
ดูมันทำ
<laughs> มันจะดีเหรอเนี่ย
คือเมื่อคืนนี้พี่เพิ่งเข้าฟิตเนสมาตูดพี่มันก็เลยแบบว่าฟิตปังไงจ้าน้อง
<laughs> ค่ะฟิตมากเลยพี่
ได้แล้ว <laughs> พี่ว่าไอ้รีโมทเนี่ยมันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างแน่เลยนะไอ้ปุ่มนี้มันใช้ทำอะไรวะเนี่ย เอ้ากดดู
โอ้พระเจ้านี่เพลงโปรดฉัน
จริงเหรอน้องเฮ้ยพี่ก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันดูเอลพี่ดิ แยะ
งัดทั้งงัดงัดทั้ง
แยะ
ฉันชักอยากจะเต้นแล้วล่ะ
ไม่มีใครห้ามน้องเนี่ย
อยากเต้นกับฉันไหม
แยะ แยะ Come on baby
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอวพี่ดีไหมน้องเป็นไง
นี่ระวังมือหน่อย
พี่เต้นเก่งจังเลยค่ะ
แน่นอนน้องเนี่ยเป็นไงงับทั้งงับ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เฮ้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
ฉันอยากจะเต้นเหมือนกัน
เป็นอะไรของแกเนี่ย
กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรมึงไม่มีทางได้กับน้องกูเด็ดขาดไอ้เตี้ย
เข้าใจไหมจะบ้าเหรอเราแค่เต้นกันเท่านั้นก็น้องมึงอยากเต้นเองนี่หว่า กูรำคาญมึงมาก
พี่โอเคหรือเปล่า
นี่
นายโอเคนะเพื่อน
กูโอเค
ใจเย็นนะใจเย็นโอเคโอเคโอเค ฉันว่าเรามานั่งคุยกันดีกว่า วันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ชอบเพลงที่เต้นไปเมื่อกี้นี่ไหม
โคตรไม่ชอบ
วันนี้เธอดูดีมากเลยนะ
ขอบใจ
ครั้งหน้ามาเต้นกันอีกไหม ไม่ต้องใจเย็น
<laughs> ให้พี่เปิดให้นะโอเคนะ
<laughs> ได้เลยค่ะพี่
นี่ เธอฟังพี่ให้ดีนะ ไอ้หมอนี่มันไว้ใจไม่ได้ เชื่อพี่เถอะ
ไม่เอานะพี่ เขาดูเป็นคนดี
เธอต้องเชื่อพี่นะ พี่รู้จักมันหลายปี ไอ้เวเนี่ยมันโคตรอันตราย
ไม่เอานะพี่
เฮ้ทุกคน ดูดอกไม้นี่สิ มันเขียนว่า ขอมอบให้กับ คนที่สวยที่สุดในโลก
อ้าว
โรแมนติกไหมล่ะ ขอนั่งหน่อยนะเพื่อนสวยใช่ไหมล่ะ ขอนั่งทีนะเพื่อนนะ นายเครียดอะไรของนายวะเนี่ยฮะ
ผมคิดว่าคนที่ส่งมาให้คุณเนี่ย ต้องเป็นชายที่หล่อที่สุดในโลกแน่
จริงเหรอคะ
แน่นอน
ฉันชอบจังเลย
ไม่ไหวแล้วเว้ย ฉันจะไม่ยอมให้แกแตะน้องสาวฉันอีก
ฉันแค่พยายามจะเป็นเพื่อนกับเธอนะเว้ย
เหรอเพื่อนพ่อมึงดิ มึงกำลังจีบน้องกูเนี่ย
มึงดู friend zone เยอะไปไหมเนี่ย
อย่าแตะน้องกูเด็ดขาดเข้าใจไหม
นี่มึงกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย
ถ้าจีบน้องกู กูจะให้พี่โตอัดตูดมึงไงที่รัก
คุณเป็นคนส่งมาเหรอ
แน่นอนสิ
ฉันรักคุณจังเลยไปแล้วนะ
ฉันแล้วเจอกันนะพวก
ลาก่อนนะพวกพี่ทั้งสอง ดูแลตัวเองด้วยนะ
โชคดีน้อง อย่าแตะกูเฮ้ยแกคิดอะไรของแก บ้าชะมัด
เฮ้
และทีนี้จะทำไงเนี่ยเสื้อยับหมด ฉันจะไปเดทยังไงเนี่ย
มันเป็นความผิดฉันเองอะขอโทษนะเพื่อน เราคืนดีกันเถอะเพื่อน
ก็ได้ก็ได้มาเพื่อน
ที่รักค่ะ
ครับแม่
ครับ
แม่ไม่ได้เรียกลูกจากที่รักแม่เรียกผัวแม่จ้า แม่ ไงคะที่รักค่ะ คุณพร้อมที่จะเดทหรือยัง
ครับที่รัก เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะพอดีฉันต้องไปมีเดทกับแม่แกน่ะโชคดีนะเพื่อนเจอกันไปละ <laughs> ไงครับ
เฮ้ที่รัก คุณดูหล่อจังเลยอ่ะไปเดทกันเถอะ กูได้เพื่อนเป็นพ่อ เฮ้พ่อ
ไงลูก
ให้เสียงภาษาไทยโดย JCB Studio